เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆด้วยครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูตัวเกม nightcrows ครับผมเป็นเกมของ WeMade นั่นเองที่เราทุกคนครับรอคอยกันมาตั้งนานนะครับแต่ในเรื่องของระยะเวลาว่าเปิดวันไหนนะครับผมไม่สามารถ confirm ให้กับเพื่อนๆได้แต่ในช่วงที่ข่าวลือนะครับซึ่งข่าวลือเนี่ยบอกมาว่าต้นเดือนธันวานะครับเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันเนาะแต่วันนี้ครับผมจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมนี้ครับซึ่งคอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ที่1ใครอยากจะรับข้อมูลใหม่ๆนะครับและรับข้อมูลเกี่ยวกับเกมนี้อย่าลืมครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลและมาทำคลิปครับและคลิปแรกที่ผมจะทำวันนี้ครับเกี่ยวกับระบบอาชีพครับว่าอาชีพแต่ละอาชีพเนี่ยมีประมาณไหนและอาชีพแต่ละอาชีพเนี่ยทำหน้าที่อะไรครับมี skill อะไรต่างๆเดี๋ยวเราไปเจาะลึกไปพร้อมๆกันครับใครชอบหรือก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับมาครับสำหรับในตัวของ map นะครับ map ณปัจจุบันเนี่ยคือเซิร์ฟเกาหลีนะครับที่เขาเปิดให้เล่นอยู่ผมเนี่ยพยายามที่จะมุดเข้าไปเล่นให้ได้ครับโอ้โหแต่ล่าสุดครับทาง WeMade เนี่ยประกาศออกมาครับจะไล่แบนทุกคนที่มุดเข้าไปเลยนะครับโอ้ผมก็พลาดไปเลยว่าผมอยากจะเอาภาพในตัวเกมจริงๆนะครับมารีวิวให้กับเพื่อนๆนะแต่ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยผมก็ไปเอาข้อมูลจากตัวเว็บไซต์หลักแล้วก็ white paper ของตัวเกมนะครับมาให้กับเพื่อนๆแบบชัดเจนนะครับโอเคสำหรับ map นะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ map เนี่ยก็จะมีคิวเดเบตนะครับโทเนเทลเชลนาโรครับบัสเตียมและก็อาวิเรียนะครับถ้าตัวเกมเปิดมานะครับเราก็จะได้ไปเที่ยวราชอาณาจักรต่างๆนะครับนี่นะราชอาณาจักรณปัจจุบันนะครับที่ทางเกาหลีเนี่ยเขาเล่นกันมีอยู่ประมาณนี้นะครับในตัวเมืองของแต่ละตัวเนี่ยโอ้โหดูแบบภาพ intro นี่ผมก็อยากเล่นแล้วนะครับสำหรับตัวเมืองเอาล่ะครับทีนี้ไม่ต้องเสียเวลาครับเรามาดูเรื่องระบบอาชีพครับซึ่งในส่วนของระบบอาชีพนะครับก็จะแบ่งออกเป็น4คลาสนะครับ4คลาสนะ8อาชีพครับผมซึ่ง8อาชีพเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นย่อยๆนะครับว่าคลาสแต่ละคลาสที่เราจะพัฒนาตัวละครและไปเปลี่ยนคลาสเนี่ยมีอยู่4คลาสนะแต่ละอาชีพนะครับสำหรับอาชีพแรกครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับสำหรับนักดาบมือเดียวโอ้โหดาบโล่ครับผมนี่ใครที่ชอบแบบสายแท้งสายช่วยเพื่อนนะครับสำหรับอาชีพนี้มีดาบด้วยแล้วก็มีโล่ด้วยครับโดยเขาเนี่ยจะใช้โล่นะครับเพื่อลดค่าความเสียหายหรือ skill เนี่ยเวลาปล่อยออกไปนะครับก็จะลด defense ฝ่ายตรงข้ามด้วยนะก็จะใช้ดาบแทงจิ้มแทงจิ้มนะครับในส่วนของ skill นะครับ skill ของดาบโล่เนี่ยมีอะไรบ้างนะเรามาดู skill ครับนี่อู้ฟัน skill เนี่ยก็จะมีแบบว่าปล่อยโล่ออกไปนะครับเพื่อลด defense ฝ่ายตรงข้ามนะทำให้ตัวเองเนี่ยตีได้จิ้มได้นะครับถ้าพูดว่ามันแรงหรือเปล่าโอ้โหอันนี้ผมขอเดาได้เลยว่ายังไงก็ไม่แรงนะครับแต่มันมี skill ลด defense นะมันเลยแทงเข้านะครับเวลาฟาร์มก็อยากจะบอกว่ายากหน่อยนะ <laughs> แต่ว่านะครับผมก็จะมี skill ให้กับเพื่อนๆในทีมด้วยนะครับ skill ในทีมเนี่ยก็จะมีในส่วนของการเพิ่ม buff พลังป้องกันนะครับใครที่แบบว่าอยากจะได้นะครับในส่วนของดาบโล่เนี่ยไปทำตี้นะก็อย่าลืมครับอาชีพนี้เหมาะกับเพื่อนๆมากครับคลาสของดาบโล่นะครับก็จะมีในส่วนของนักดาบนะก็จะเป็นทหารจากทหารแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นแม่ทัพจากแม่ทัพแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นอัศวินนะครับนี่คือคลาสสุดท้ายที่ทางเซิร์ฟเกาหลีนะครับเขาเล่นกันแล้วก็เขาตื้บกันอยู่ณปัจจุบันนะ เอาล่ะในส่วนต่อมานะครับต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเห็นว่าแต่ละอาชีพเนี่ยก็จะมีรูปผู้ชายรูปผู้หญิงนะครับต้องบอกไว้ว่าไม่ล็อกเพศนะเกมนี้เราสามารถเลือกเพศได้นะครับโอเคเนาะข้อมูลนี้เป็นข้อมูลจริงนะครับที่ผมได้จาก White Paper นะครับจากทาง nightcrows มานะและอาชีพที่2ครับเรามาดูอาชีพดาบคู่ครับ ดาบคู่นะถ้าเราจะเห็นเนี่ยอันนี้ไม่ใช่แอดนะครับไม่ใช่ Assassin นะคือส่วนตัวแล้วที่ผมดูนะผมชอบมากนะครับในส่วนของอาชีพนี้อาชีพนี้เนี่ยมี skill อะไรบ้างครับมีการล้าง buff ฝ่ายตรงข้ามด้วยครับแบบว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยอาจจะมี buff ฟื้นฟูหรือ buff heal อยู่หรือ buff พลังโจมตีอยู่นะครับไอ้เจ้าตัวดาบคู่เนี่ยก็จะมี skill นะครับในการล้าง buff ฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับหลังจากนั้นครับ skill ยอดฮิตของอาชีพนี้โอ้โหโคตรดีเลยครับก็คือเราจะเห็นนะครับเวลาตีไปเนี่ยติด skill passive ดูดเลือดด้วยครับโอ้โห bot อย่างชอบเลยนะครับตีไปไม่ต้องเสียเลือดเนี่ยดูดเลือดนะครับตีไปแล้วก็ดูดตีไปแล้วก็ดูดแต่เราต้องไปดูตอนตัวเกมนะว่าการดูดเลือดเนี่ยมันจะดูดแรงหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันก็ช่วยอะไรให้เราแบบว่าฟาร์มได้เยอะมากพอสมควรนะสำหรับอาชีพนี้นะครับในส่วนของแคสเนี่ยก็จะมีนักดาบนะครับเราต้องเป็นนักดาบก่อนนะจากนั้นนะครับเราก็จะกลายเป็นดาบคู่นะครับ สำหรับคลาสแรกนะครับถ้าเราดูจริงๆนะคลาสแรกเนี่ยเหมือนเขาจะให้เราไปเป็นนักดาบเหมือนกันกับดาบโล่นะครับดาบโล่เนี่ยก็จะเป็นนักดาบเหมือนกันใช่ไหมหลังจากนั้นนะครับพอทำเลเวลไปสักพักหรือระยะเนี่ยเราจะไปเป็นดาบคู่นะครับ แต่อาชีพนี้นะครับดาบคู่เนี่ยมันก็จะกลายเป็นดาบคู่ใช่ไหมหลังจากนั้นนะครับพอดาบคู่ก็จะกลายเป็นนักฆ่านักฆ่าเนี่ยก็จะเป็นนักฆ่าบ้าโอ้โหคำแปล <laughs> ผมพยายามแปลแล้วนะครับมันเป็นภาษาเกาหลีนะครับอันนี้ต้องทำใจนะครับและอาชีพต่อมาครับเรามาดูสำหรับอาชีพ mage ในส่วนของอาชีพ mage เนี่ยก็จะมีธาตุพลังนะครับธาตุพลังของ damage ที่ปล่อยออกไปเนี่ยก็จะเป็นธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำแข็งนะครับแต่ถ้าเราดูในวิดีโอ present เนี่ยเราจะเห็นเหมือนมันปล่อยสายฟ้าใช่ไหมครับแต่ในตัวของ White Paper เนี่ยเขาเขียนไว้ว่านะครับมันเป็นธาตุน้ำแข็งนะ ก็น่าจะเป็นธาตุน้ำแข็งนั่นแหละนะด้วยพลังเวทนะครับที่อันทรงพลังเนี่ยโอ้โหนักเวทเนี่ยจะสามารถนะครับใช้ไฟโอ้โหดูดิธาตุไฟน่าจะเป็นตัว skill ไว้ใช้ฟาร์มนะครับคือค่อนข้างแรงพอสมควรนะเป็นแบบว่า ปล่อยลูกไฟออกไปแล้วเป็น skill หมู่เห็นไหม เอาเรื่องอยู่นะครับแล้วก็มีการแบบว่าแช่น้ำแข็งฝ่ายตรงข้ามด้วยนะสำหรับ skill นะครับถ้าใคร เหมือนจะให้เราเลือกใช้ skill นะว่าเราจะเป็นสายไหนนะครับแต่ว่าถ้าไป PVP น่าจะใช้ทั้ง2สายนะไม่ว่าจะเป็นไฟหรือน้ำแข็งนะครับถ้ามีแช่เนี่ยโอ้โหอย่างชอบเลยนะครับเอาล่ะต่อมานะครับสำหรับอาชีพที่เพื่อนๆนะครับอยากจะเล่นเนี่ยหลายคนที่เล็งไว้แล้วครับสำหรับแฟน แฟน Mir4 แล้วกันเอาผมขอบอกอย่างนี้แล้วกันนะครับถ้าใครเป็นแฟน Mir4 มาก่อนเนี่ยอยากจะเล่นอาชีพนี้เลยสำหรับพระหรือ Priest ของเรานั่นเองครับพระเนี่ยก็จะมีแบบเป็นสายอาชีพที่ heal นะก็จะ heal ให้เพื่อนร่วมทีมด้วยครับและพระเนี่ยก็มี skill ที่ดีพอสมควรด้วยครับก็คือล้าง buff นั่นเองนะถ้าใครแบบว่าทำตี้กับพระเวลา guild war เนี่ยโอ้โหน่าจะเอาเรื่องอยู่นะครับก็มีทั้ง heal แล้วก็ล้าง buff พระส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นเกม WeMade นี่โอ้โหพระจะโกงหน่อยนะครับอย่างเช่น Mir4 เนี่ยพระโคตรโกงนะแต่จะไปโกงในช่วง late game อะนะถ้าเราพูดกันตรงๆนะครับโอเคต่อไปครับเรามาดูสายอาชีพต่อมาก็คือสำหรับสายอาชีพนักรบนะครับก็จะถือดาบแบบมือเดียวเลยนะครับก็จะถือดาบมือเดียวนะครับไม่มีโล่นะคนละตัวนะครับผมตัวนี้ก็จะแบบว่าใช้ดาบมือเดียวแล้วก็จะแกว่งดาบขนาดใหญ่นะครับฟาดลงนะเหมือนกับไปว่าฟาดแล้วก็ทุบฟาดแล้วก็ทุบนะสายประชิดนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับฟาดทุบฟาดทุบอย่างเดียวซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับก็จะซึ่งสายอาชีพตัวนี้นะก็จะมีพลังในส่วนของการเพิ่ม buff พลังโจมตีนะครับผม ก็จะแตกต่างจากดาบโล่หน่อยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าสายทำ damage จ๋าเลยนะสำหรับนักรบดาบเดียวนะครับก็จะฟันฟันฟาดทุบฟันฟาดทุบอยู่อย่างนี้ครับแล้วก็ buff พลังโจมตีให้ตัวเองแล้วก็ฟันนะจากนี้ก็น่าสนใจอยู่นะสำหรับสายอาชีพนี้แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะครับผมก็เรามาดูในส่วนของคลาสนะครับคลาสนี่ก็จะเป็นนักรบกองหน้านะครับจากนั้นก็จะเป็นนายทหารจากนายทหารก็จะกลายเป็นนายพลโอ้คำแปลนี่ก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะผมพยายามเอาข้อมูลที่แบบว่าชัดเจนที่สุดนำมาฝากให้กับเพื่อนๆนะครับก็จะมี skill นะครับที่เราจะเห็นแล้วนะครับมันก็จะมี skill heal ด้วยนะค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะครับแต่เราต้องดูว่ามันจะ heal แรงหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าน่าจะ heal ได้พอสมควรแหละค่อนข้างพอสมควรนะครับเพราะว่าในตัวของ skill ต่างๆเนี่ยถ้าดูแล้วนะครับมันไม่มี skill ในส่วนของ พลังป้องกันนะก็จะมีในส่วนของ damage ซะส่วนใหญ่ก็จะมี heal มาช่วยหน่อยนะครับอันนี้ก็จะดีหน่อยนะแต่ถ้าเป็นดาบโล่เนี่ยจะแข็งหน่อยจะแข็งหน่อยแต่ damage จะไม่ค่อยมีเหมือนสายอาชีพนี้นะครับเรามาดูสายอาชีพต่อมาครับอันนี้ก็จะเป็นนักรบเหมือนกันแต่จะเป็นนักรบถือหอกนะครับนักรบหอกเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าจิ้มแทงจิ้มแทงด้วยความแรงของหอกและก็ skill นะครับถ้าใครเป็นแฟน Mir4 มาก่อนนะถ้าเล่นหอกเนี่ยผมบอกว่าผมพูดแบบ 100% ได้เลยนะครับว่ายังไงก็เอาแน่นอนสำหรับสายอาชีพนี้นะก็จะมี skill นะครับเราสังเกตดีๆนะก็จะมีแบบว่า skill แทงและก็ล็อกด้วยนะอันนี้แบบโคตรโกงเลยนะครับคือแทงแล้วก็ล็อกแล้วก็จะมี skill นะครับไว้ใช้ฟาร์มด้วยนะเราจะเห็นว่ามี skill กวาดหอกนะครับโอ้โหอันนี้ คือผมโคตรเอาเลยนะครับซึ่งผมบอกเลยนะว่าผมเนี่ยชอบเป็นส่วนตัวเลยนะครับสำหรับสายอาชีพหอกนะยังไงผมคิดว่าผมน่าจะเล่นสายอาชีพนี้แหละค่อนข้างชื่นชอบพอสมควรนะครับชื่นชอบส่วนตัวแล้วกันนะสำหรับอาชีพหอกนะครับเอาล่ะทีนี้เรามาดูสายอาชีพสุดท้ายคิดว่าน่าจะเป็นสายอาชีพยอดฮิตของหลายๆคนครับก็คือนักธนูนั่นเองเรามาดูนักธนูครับการโจมตีแบบระยะไกลเนี่ย skill นี่บอกเลยว่าเพิ่ม damage skill ยิงเบิ้ลนะครับโอ้โห skill โค้งนะเออมีทุกรสชาติเลยนะครับสำหรับตัวนักธนูนะยิงศัตรูแล้วติดชะงักด้วยโอ้โฮเอาเรื่องนะครับธนูไฟก็มาด้วยอ้าวโอ้โฮอะไรจะขนาดนี้นะครับสำหรับสายอาชีพนี้แบบโอ้โฮโคตรเถื่อนโคตรเถื่อนโคตรอันตรายเลยนะครับอะก็จะมีคลาสนะครับคลาสเนี่ยก็จะมีเริ่มแรกเนี่ยเราจะเป็น Hunter จาก Hunter นะครับเราก็จะเป็นนักธนูนักธนูเสร็จปุ๊บเราก็จะเป็นมือปืนเฮ้ยมีปืนด้วยนะปืนน่าจะเป็นหน้าไม้หรือเปล่าเหมือน Mir4 อะนะประมาณนั้นนะครับจากมือปืนก็จะเป็นมือปืนผีนี่ไงเออคำแปลนี่เอาเรื่องนะครับจากนั้นนะครับเรามาดูอาชีพสุดท้ายนะครับก็คือเราจะถือกิจแล้วนะครับหรือ Assassin นั่นเองนะเออก็จะเป็นกิจคู่นะครับนี่โคตรเท่เลยนะแล้วก็จะเป็นนักฆ่านั่นแหละครับดูดิโอ้โฮ skill นี่หายตัวนะครับหายตัวแทงหายตัวแทงใครที่ชื่นชอบสายความไวนะครับก็สำหรับอาชีพนี้แหละใครที่ชอบนะครับแต่ผมดูจากวิดีโอแล้วทำไมมันตีเบาจังวะ <laughs> เบาแต่ไม่โชว์ damage หรือเปล่านะครับเอออาจจะเป็นประมาณนั้นเอาล่ะสำหรับอาชีพนะครับของ nightcrows ก็มีประมาณนี้เพื่อนๆชื่นชอบหรือยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยครับเรามาดูคอนเทนต์ต่อไปที่ผมจะนำเสนอให้กับเพื่อนๆนะครับในวันหน้านะผมจะเอาคอนเทนต์ในส่วนของเรื่องระบบ feature ของตัวเกมแบบเจาะลึกมาให้กับเพื่อนๆเลยครับว่าเกมนี้มันเล่นยังไงและมีอะไรให้เราเล่นในแต่ละวันด้วยนะครับซึ่งมันค่อนข้างน่าสนใจพอสมควรนะเพื่อนๆอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็อย่าลืมใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับกดติดตามให้กับคอนเทนต์นี้ด้วยครับเพราะเกมนี้ผมจะทำเป็นเกมหลักและก็เล่นยาวๆกับเพื่อนๆเลยนะครับสำหรับ nightcrows เดี๋ยวเจอกันนะครับเกมเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวผมรีบมาบอกเลยครับ